บิณฑบาตก็คุยกันไปนำรถมาอยู่นี่ก็คุยกันเนี่ยอยู่นี่ก็คุยกันกินสันเขาก็คุยกันจนฮอดเพลพุ่นล่ะผมฝันของเก่าว่าซั่นดอกผมพอนะมีผู้เฒ่าสองคนถือขันหามานิมนต์ให้ไปเอาทองสามแท่งโอ้เพิ่นได้ให้ครับบ่ให้ไปเอาทองสามแท่ง
ครับ
อืม
อืมเอาทองสามแท่งอยู่ไสล่ะอยู่หม้องเก่าว่าซั่นอยู่หม้องเก่าให้เอาใส่ของโบราณมาเด้อว่าซั่นไปเอาผมขึ้นเอามานำแล้วมื้อนั้นว่าซั่นไปเอาแล้วบ่ไปเอาแล้วก็แล้วตัวว่าซั่นผู้เฒ่าว่าแต่ว่าใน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 นั้นมันมีเครื่องบริขารมันพร้อมนี่อันเป็นทองเป็นหยังก็ได้
ครับ
ก็ให้เอาใส่ของโบราณมาเนาะคันว่าฝันเห็นทองยามใดนี่ห้วยโอ้ยเนาะคันฝันเห็นทองยามใดก็แม่นเข้าแม่นเข้าโลด เอฟ ซี มันก็สิจำได้อยู่ดิเนาะ
ครับ
แต่ฝันว่าพ่อไก่เอาทองมาเทใส่หน้ากุดให้โอ้โหได้ว่ากันอยู่ว่าเซาไอ้เกียเอานี่ติแบกกระท้อทองมามาเทยังคู่เนาะข่อยสิไปเอาแกบไปเผาถ่านเนาะยังบ่ลืมถูกอยู่ว่าซั่นดอกเจ้าข่อยสิไปเอาแกบไปเผาถ่านกับยาซั่นเราว่าเนาะ
ครับ
โอ้เราว่ามื้อนั้นก็เข้าอยู่เนาะว่าเนาะมื้อนั้นก็เข้าตรง
เข้ากันอาจารย์ฝันเห็นทอง
ๆมันอืมยามนี้ก็ยามนั้นว่าฝันเห็นทองมื้อนี้มื้อนึงหั่นก็ฝันเห็นทองสองคืนซ้อนอย่ามงๆเนาะก็เข้าคือเก่าอืม
แสดงว่า คันฝันเห็นทองมันได้เงินแต่มันถ้ามันซื้อเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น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 มันถือจานี่ล่ะมันหลายอย่าง
งวดนี้เลยครับอาจารย์
เครื่องน้ำมันน้ำหยังใส่เคียงเนี่ย
งวดวันที่หนึ่งที่จะถึงนี่นะครับ
เมื่อคืนนี่
ต่องวด ครับ
ฝันว่าจั่งใดอาจารย์บัด
ฝันว่าเขาเจ้ามานิมนต์ไปสันไปสันเพลว่าซั่น
ครับ
เอารถคันเก่านี่ล่ะไปไปรถคันเก่านี่ล่ะไปบัดไปฮอดในบ้าน
ครับ
ไปตาตมกับน้ำทางสมัยเก่ารถบ่มีหม้องไปบัดเอ้าไปจอดไว้ขี้ทางขี้หินที่เขาไปเฮียนเขาเจ้ามีแต่ขี้ตมขี้หยังแหม
อืม
เป็นโพคือสมัยเก่านี่แหม
อืม
ไปบัดนี้เขาเจ้าเลยเอาไม้มามากาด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 ทางเข้าไปให้ให้ย่างให้พระย่างเข้าไปอืมไปหาโต๊ะหาหยังไว้ไม่พระนั่งโต๊ะนั่งบ่ได้หาให้ดิเดี๋ยวนี้ไปหาหม้องให้พระนั่งป๊าดเจ้าของเฮียนผู้เพิ่นนิมนต์เลยว่าโอ้ขอโทษขอหยังเด้อยาคูเอ้ยฝนตกเพิ่นว่าจังซี่แหม
ครับ
โอ้ยตกบ่หยังดอกพอมาฮอดแล้วว่าซั่นดอกแต่ว่าขี่รถคันเก่าคันแดงนี่ล่ะไป
คันหกศูนย์นี่
ไปจอดไว้ไกลเติบนี่มันมีขี้ตม
ครับ
ถ้าทะเบียนโซ่ทะเบียนมานี่บ่ครับอาจารย์
ย่างเข้าไปเฮียนเพิ่น ทะเบียนโซ่ทะเบียนหวานนี่เก่าล่ะขี่คันว่าสิไปขี่คันใดดอกก็ขี่คันนี้ไป
บางหนึงกับเขาทะเบียนรถ
เออว่านี่ก็เลยพ้อกันมื้อเช้านี่ครับอันกับปากับปาบุญถามมื้อเช้าถามเพิ่นมื้อเช้าเพราะว่าเจ้าจักบ้านเลขที่เฮียนเพิ่นบ่เฮียนหลังนั้นล่ะก็บ่กำหนดชื่อเพิ่นดอกเนาะ
ครับ
จ้า
พ่อบุญก็เลยว่าหนึ่งหกสี่ว่าซั่นบ้านเลขที่เฮียน
อ้าวมาตรงกันกับทะเบียนรถอีกตัวอาจารย์
จังว่ามันคือเป็นไปจังซั่นผมก็งงเงือดอยู่นี่ความฝันหนังที่ตรงกับทะเบียนรถเอาจะว่าเอา
ครับแม่น
บ้านเลขที่เฮียนเพิ่นเอา
หนึ่งหก
ทะเบียนรถตัวใดก็อาจารย์นี่
ผมฝัน สี่ห้าหกศูนย์
สี่ห้าหกศูนย์
เออ
หนึ่งหกสี่หรือหนึ่งสี่หกครับอาจารย์
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
ครับ
เออกลับให้เพิ่นก่อนไปเลย <laughs> อายุผู้พันมาม่วนนั่นเจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสามเออนี่แหละมันเด็ดบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ว่างเลย
หนึ่งสี่หกกับเจ็ดสาม
แต่ว่าผู้ผู้ฝันฝันอยู่อยู่วัดแต่ว่าบ้านเลขที่มันคือตรงกับความฝันกับตรงกับเลขรถคักแน่แท้นี่
ครับ
โอ้เสียวแบบใดบาดนี้
เอาแบบอาจารย์วัดดงนาเพื่อนนั่นแหละครับ
<laughs> เฮ้ยเราแต่กันหัว
มาแล้วครับ
เออ แต่ว่าผมว่าเออ เออ แต่ว่าบ่ทันได้เสี่ยงเด้ออันเข้าๆไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับว่าต้องไปเสี่ยงหน่อยอาจารย์มันสิหาบ่เห็น
นี่ ว่า
อืม
ถามกันมื้อเช้าเด้ก่อนสิไปบิณฑบาตก็คุยกันเรื่องนี้ล่ะเรื่องความฝัน
ครับ
บาดนี้ มาสันอย่างนั้นแล้วก็มาคุยกันเรื่องความฝันนี่ล่ะ มาถาม เพราะว่าอยู่นี่ไปไสนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บ้านเลขที่มันรู้จักบ่ได้ในตำบลนาทราย <laughs> หลังใดก็ได้บ่ต้องไปบ่ต้องไปถามฮอดเฮียนได้ถามผู้นี้โลดนั่นน่ะ
ครับ
เรารู้จักหมดเลยนะเออ
ถามพ่อบุญนี่แหละติ
แม่น
บาดนี้
เออไปรษณีย์นี่เนาะหนึ่งสี่หกแล้วว่าเอ้า หนึ่งสี่หกมันก็อยู่กับเลขรถเด็กตัวนั้นบ่ไปไสมาไส
บาดนี้ ครับ อาจารย์มักตัวใดบาดนี้ครับในคันเบื้องต้น
โอ้ย มักก็มักสามมักหนึ่งสี่หกสี่หก
สี่หก
เออ สามเกียรติละเอาเอาสามตัวไปก่อน
เจ็ดสาม
เจ็ดสามสามเจ็ดตัวเดียวกัน
เออนี่ล่ะเออ
อันนี้เบื้องต้นเนาะอาจารย์เนาะต่องวด
แม่นเพราะว่ามันบังเอิญนี่ได้สิฝันเกี่ยวสิฝันมาตกตัวเดียวกับแนวทางรถเนาะ
ครับ
แมน
เออมันมันมันคือมันยากที่ผมว่าแต่ว่าก็สู้กันไปครับทางมันใช่ว่าก็ได้
นี่ยังสิไปบังเอิญขนาดนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอีหยังสิบังเอิญคักบังเอิญแน่ปานนั้นฝันว่าตกใส่ตะเลขรถงวดใดก็ได้
ความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ
โป่งมาปั๊บโลดติ
ขอขอถามพระอาจารย์ตะกี้คือได้ยินข่าวว่าฝันแม่นครับแต่ครับอาจารย์แต่ก็ว่าท่านได้มาบวช
อืม ต่องวดเลย เออแต่ว่าซุมื้อมันมันอยากอ่อนไปเฮ็ดงานนี่
ครับได้เป็นโยม
เออบ่ได้เฮ็ดงานดอกมื้อเลขออกครับ
ครับ
อ้ายเพิ่นยังรับประกัน <laughs> อ้ายอ้ายแสง
บังคับให้นอน
เว้ยบังคับให้แต่น้องนอนแล้วมื้อเลขออกเนาะ
อ่า
เออเขาเจ้าพักเที่ยงพอดีผู้ลอยลงมาแต่ห้าโมงครึ่งก็
อยากได้
ครับ
มีย้านซื้อบ่ได้นะ
อืม
เออมาปลุกถามมาปลุกถามจั่งใด
ฝันไปวางที่บอก
เออพอคับคล้ายคับคานี่ก็ถูกเลย
โอ้
ว่ามีงวดใดที่บ่ถือเตอาจารย์ตะกี้
เออ แม่นแต่กี้แม่นอีหลีโอ้ยอมเขาเจ้าก็ยอมรับเบิดนะ
ครับ
ยอมรับฮอดอันอันซุมเฒ่าแก่ซุมเฒ่าแก่ว่าซั่นไป
อืม
อืม
จนเฒ่าแก่ก็รวยนำ
ให้ไปฝันเตี้ย
ให้ไปนอนฝัน
โอ้เมื่อใดเลขสิออกนี่ให้ไปฝัน
ให้ไปฝันอืมเมื่อเลขสิออก แต่ว่าแต่ว่ามันก็มันก็ โอ้อยู่นี่มันก็มันก็บ่เงียบเนาะจักว่าแมวว่าหมายามมื้อคืนเนาะกัดกันอยู่โอ้ยว่ามันกูสิมุนบุบบั่มบุบบั่ม
สี่หกกับเจ็ดสาม
อันนี้คันเบื้องต้นนะครับตองวด
เบื้องต้น
เออ แต่ว่าฝันอีหลีนี่ฝันบังเอิญพร้อมนี่เนาะพ่อเนาะ
ฝัน ฝันต่องวดมักตัวใดครับพระอาจารย์
โอ้ยนี่แหล้วซุมขีดไว้แล้วมักสามตัวพุ่นแล้วหนึ่งสี่หกสามเจ็ด
อะไรครับ
โอ้ยสามเจ็ดคือบ่ไปล่างเนาะสามเจ็ดเอาไปล่างสิ
อ๋อ
เพิ่
งามเลย
ทั้งบนทั้งล่างนะ
นซื้อในหันล่ะเทั้ง
ครับ
ครับพี่น้อง
บนเทั้งล่าง
ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิเอาอาจารย์
เออ กับหกสี่ว่าหกสี่
สาม สามเจ็ด
สิบหกก็บ่แน่นะสิบหกก็เริ่มนะสิบหกนี่ห้ามทิมสิบสิบหกสิบสี่นี่
ห้ามทิ่มแม่นบ่
ทิ่มบ่ได้
เพราะว่าวันนี้หยังเหมือนมาทามันสอนความเด้นั่นมันมาย้อนสอนความเนาะเห็นบ่บาดนี่เห็นบ่
อาจารย์ ครับ
นี่นี่นี่ตัวนี้มาสอนความนั่นวันที่สิบหกวันหยังไหนนึงหั่น
อืม
ไปเบิ่งเอาดู
อืม
นั่นมาคือมาฝันเข้ากันแท้
นั่นได้ออกอยู่เนาะ นั่นได้ออกอยู่เนาะยายครูเนาะ
แม่นวันเด้อ <laughs> คือมาเข้ากันแท้ๆบาดนี้เอ้า
เข้ากันคักแท้หนึ่งสี่หกหมอ
เออ
ฝันต่องวดบ่ครับเนี่ย
มันต่องวด
แม่นอันนี้ฝันฝันคืนต่อหัวได้แหละได้โสกันพร้อมลุกขึ้นมาเออพ่อใหญ่สิได้แฮงหลายผู้นั้นน่ะเสาเสาซอกมอกอยู่พ่อใหญ่ก็ได้แล้วแฮงป่วยอันหก
ต่องวด
ฟันได้กับว่า
ศูนย์กับ หกศูนย์ศูนย์หกกับสามศูนย์ศูนย์สามไปซื้อได้เด้อ
ครับ
เออ
บอกคักบอกแน่
อืมบอกคักบอกเนี่ยเออ
ขนาดเพิ่นบอกปานนี้ยังบ่ไปซื้ออยู่ติ
อืมลูกชายเพิ่นก็ฝันได้ซำนี้เดี๋ยวนี้ลูกชายเพิ่นบวชอยู่นำกันแล้วว่าเลขจังได๋บ่แนวทางใดมาเข้า
อืม นี่จะผู้ฟันแม่นๆตัวเนี่ย
โอ้แม่นต่อแม่นต่ำกันเนี่ยวะ
อาจารย์แต่ละอาจารย์
<laughs> ฝันต่อฝันโซนกันโอ้ทุกคนเลย
ครับ ฝันต่อฝันต้น
เออ
นะครับ
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็อาจารย์
ว่ากูชอบสี่หกหนึ่งสี่หกกับสามเกตแต่ว่าอย่าลืมหกนี่ตั้งแต่ก็อย่าลืมเอามีไว้แน่แต้มๆไว้แน่
หนึ่งหกหนึ่งสี่บ่อาจารย์
เอ อมันวันนี้หยังจำเอาเด้อมันวันนี้หยังวันที่สิบหก
แต้มแต้มไว้รวดที่อาจารย์
เออวันที่สิบหก
ขอย้ำจะครั้งนะครับ ตัวมักตัวชอบของอาจารย์ครับ
มักหนึ่งสี่หกสามเจ็ด
สี่นะอาจารย์สี่นะครับ
สี่หก
ตัวใดก่อนครับ
ครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
หนึ่งสองสาม แต่ว่าอย่าลืมซุมนี้เด้อ
ทุกไหนล่ะครับ อาจารย์
ทั้งใต้ละมันบ่หลายดอกเออ
ตัวใดเนี่ย มีตัวใดนะครับ อาจารย์
มีสิบหกกับสิบสี่
อย่าลืมตีอาจารย์
ตัวอย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืมสิบหกกับสิบสี่ก็มากับมาข้างพี่ละอันทึ่งขึ้นมานี้
อย่าลืม ครับ
เออมาซุมนี้แต่ว่ามันฝันบังเอิญนี่เนาะ
ครับมาพี่น้องแคปหน้าจอ
เออ ฝัน
เผลอบ่ได้
ไว้ถ้าเบิ่ง
บังเอิญ
เด้อความฝันน่ะ
ก่อนนะครับ
อาจารย์เนาะบ่บ่เบิ่งตัว
เน้นให้ทั้งสามเน้นให้เด้อสามคู่ล่างอยู่หั่นอยู่หม่องเขียนไว้แม่นบ่แม่นบ
ครับ
สามคู่
สเนาะ
แม่นแม่นสามคู่
ล่าง
เออสามคู่ล่างเด้อยู่หั่น
ล่างครับ แม่น
ตัว
เออ
ให้อยู่ครับ
ตัวใดอาจารย์ตัวนี้
บ่เน้นบ่
จ้ะ
มักหนีมักหนีมักหนีแต่ว่าอย่าลืมโซนี้มันบ่หลาย
ตัวใดครับบอกสู่ฟังนะครับ
หนึ่งสี่หกสามเจ็ดสี่หก
ตัวนี้
อย่าลืมเอออย่าลืมสิบสี่กับสิบหกผมว่าวัดหยังวัดหยังมันทันได้ออกเด้
อืมให้คิดเอาติ
อ เออ